ท่านท่านนี่ท่านทำอะไรอย่าลุกขึ้นนะท่านต้องพักผ่อนนะนอนพักก่อนเถอะ
ข้าต้องไปเดลี ให้เร็วที่สุด ข้าต้องไปแล้ว
ไม่ท่าน สภาพแบบนี้เราให้ท่านไปไหนไม่ได้นะ ท่านจะไปเดลีไม่ได้กว่าท่านจะรอดมาได้ก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์แล้วนะเพราะว่าเราช่วยอะไรท่านไม่ได้มากเลย เขาพูดถูกนะท่าน อย่าหัวดื้อเลย ครั้งก่อนข้าเชื่อฟังท่านเลยทำให้ท่านมีสภาพแบบนี้ ตอนนี้ข้าจะเสี่ยงชีวิตท่านไม่ได้อีกแล้ว อาทูเนีย ไม่มีอะไรมีค่ามากกว่าชีวิต ตัวเจ้าเองอีกแล้วนะ เห็นแก่มิตรภาพของเราเถอะ อย่าฝืนไปเลยนะฟังข้าหน่อยสิ ถ้าเจ้าไม่ฟังข้าข้าจะต้องใช้ดาบ เออห้ามไม่ให้เจ้าไปแล้วล่ะ ข้าไม่ยอมหรอกข้าไม่ยอม
ยาคุต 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 เจ้าคิดอะไรอยู่
โอ้ อืม ไม่มีอะไรหรอกท่าน ท่านเนี่ย อยากจะบอกอะไรหม่อมฉันงั้นเหรอ
ข้าจะบอกเจ้าว่า ข้าพร้อมที่จะไปเดลีแล้วแหละ ข้าพร้อมมากที่จะไปเจอประชาชน ไปกันเถอะ
ทุกคนต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง ท่านอยากเจอประชาชน หม่อมฉันก็อยากจะอยู่กับท่าน ท่านต้องรู้ไว้ว่าท่านเป็นของหม่อมฉันไม่ใช่ใครอื่น หม่อมฉันจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางทางระหว่างเราเด็ดขาด ข้าขอบคุณมากที่พวกเจ้าเป็นห่วงข้า ข้าเข้าใจ แต่ข้าต้องไปที่เดลี มันสายเกินไปแล้ว ข้าต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้นะ ข้าต้องไป ข้าไม่ได้หัวดื้อ โปรดเข้าใจข้าเถอะนะ เดลีต้องการข้า
ให้อภัยหม่อมฉันด้วย แต่เราก็พยายามให้ท่านเข้าใจ ท่านอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือการตัดสินใจเลย ท่านเป็นสุลต่าน ไม่ใช่แค่ในบาทินดา แต่เดลีต้องการท่านด้วยนะ เพราะฉะนั้นการไปที่เดลีจึงไม่ปลอดภัย ท่านต้องพักผ่อนก่อน เราจะทำตามที่ท่านขอ เมื่ออาการท่านดีขึ้น
ข้าไม่ได้ขอความเห็นเจ้า มันเป็นคำสั่งของข้า ข้าเข้าใจดีว่าความรับผิดชอบของตัวเองคืออะไร แต่ตอนนี้มันสำคัญ มันสำคัญกว่ามากที่จะทำให้อาณาจักรเดลีเป็นของทายาทที่ถูกต้อง ข้าเลยไม่อยากเสียเวลา ที่จะมาขอพวกเจ้าหรือให้พวกเจ้าหยุดข้า
ท่านสุลต่าน ข้าว่าท่านคิดดีๆก่อนเถอะนะท่านสุลต่าน เรื่องแบบนี้ไม่ต้องคุยอะไรทั้งนั้นนะ ไม่มีใครหยุดเขาได้หรอก ถ้าเขาคิดว่าเขาจะไปจะไปในสภาพแบบนี้ได้ เราก็ควรทำตาม ทำตามประสงค์ของท่าน เออท่านเอาทุเนี้ย
ท่านสุลต่านท่านจะไปก็ต่อเมื่อ ม้าของท่านยอมที่จะเดินต่อ กินเยอะๆนะ กินให้หมดไปเลยกินไปเลยสมุนไพรพวกนี้ มันจะเหมือนกับยากล่อมประสาทเจ้าจะไม่มีทางเดินได้ต่อ <laughs> ข้าจะได้ใช้เวลากับท่านสุลต่านให้เยอะ กินเข้าไปให้หมดเลยเจ้ามา กินไปเลย กินเข้าไปซิ <laughs>